และหลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกสนช ร่วมประชุมกันด้วยนะคะในเวลา สิบนาฬิกานะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีการประชุมในวันนี้ และมีเวลาวาระเร่งด่วน สาม เรื่องด้วยกันค่ะ ในเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้จะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสนช ณ ห้องรับรองพิเศษชั้นสองอาคารรัฐสภาสอง จากนั้นจะมีการประชุมสนชในเวลา สิบนาฬิกา โดยนางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ได้ทำหนังสือเชิญสมาชิกสนชเข้าร่วมประชุมในวันนี้ โดยในหนังสือเชิญระบุว่าด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศแต่งตั้งให้นายพรเพชรวิชิตชนชัย เป็นประธานสนช นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนชคนที่หนึ่ง และนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชคนที่สองแล้ว ประธานสนชจึงมีคำสั่งให้นัดประชุมสนชในวันดังกล่าว โดยมีวาระเร่งด่วน สาม เรื่องด้วยกันก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญยกร่างข้อบังคับการประชุมสนช ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญกิจการสนชชั่วคราว และร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยที่ประชุมสนชจะเร่งพิจารณาร่างงบประมาณดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ทันการเบิกจ่ายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ด้านนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชคนที่สองเปิดเผยว่าที่ประชุมสนชจะทำการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในขั้นรับหลักการวาระแรก จากนั้นจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ก่อนที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมให้พิจารณาลงมติเห็นชอบในวาระ สองถึงสาม ในช่วงของเดือนกันยายน ส่วนการร่างข้อบังคับการประชุม คณะกรรมาธิการจะศึกษาและยกร่างอย่างละเอียด คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ดังนั้นการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีที่ประชุมสนช อาจใช้มาตรการ สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว ที่ร่างเตรียมไว้มาใช้โดยอนุโลม ซึ่งคาดว่าจะลงมติเลือกได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม